การสร้างวงล้อแห่งความฝันให้ใหญ่มันไม่ยากเลยครับ วันนี้ผมจะบอกเทคนิคเองว่าต้องสร้างมันยังไงนะครับ ทุกๆเส้นทางสู่ความสำเร็จ มันไม่ใช่ทางที่มีการรับประกันเหมือนทางหลวงหรือทางด่วน ลอกนะครับ ผมเชื่อว่าเส้นทางที่ผู้สำเร็จเดินไป คือเส้นทางที่กว้างใหญ่และโดดเดี่ยวครับ อาจจะมีหินก้อนใหญ่ขวางอยู่ระหว่างเส้นทางนั้น หรืออาจจะมีหุบเขาลึกอยู่ก็ได้ ผมเชื่อว่าอุปสรรคและสิ่งกีดขวางหลายๆรูปแบบจะต้องอยู่บนเส้นทางของผู้สำเร็จอย่างแน่นอนครับ ถ้าถามว่าผู้สำเร็จและผู้ล้มเหลวคือคนแบบไหน ผู้ล้มเหลวคือผู้ที่บอกว่าตัวเองไม่สามารถก้าวข้ามไปได้ เพราะอุปสรรคหรือสิ่งกีดขวางนั้นมันใหญ่เกินไปครับ แล้วผู้สำเร็จคือคนแบบไหนล่ะ ก็คือ คนที่มีวงล้อแห่งความฝันใหญ่กว่าสิ่งกีดขวางพวกนั้นครับ พอเป็นแบบนั้นเมื่อเจออุปสรรคเล็กน้อย เขาก็จะข้ามผ่านมันไป หากวงล้อของเราใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคแบบไหน เราก็จะข้ามผ่านไปได้ การลดขนาดของอุปสรรคหรือสิ่งกีดขวางน่ะมันยากครับ แต่ว่าการสร้างวงล้อแห่งความฝันให้ใหญ่มันไม่ยากเลยครับ ถ้าเราตั้งเป้าว่าจะหาเงินให้ได้เดือนละ3 ล้านทุกเดือน แค่นี้วงล้อแห่งความฝันของเราก็ใหญ่มากแล้ว วันนี้ผมจะบอกเทคนิคเองว่าต้องสร้างมันยังไงนะครับ ทุกคนต้องเขียนความฝันนั้นไว้ครับ ถ้าถามว่าต้องเขียนที่ไหน ให้เขียนไว้ที่ Life Scenario ความฝันที่จะหาเงินให้ได้เดือนละ3 ล้านบาท ที่เราเขียนไว้ใน Life Scenario ถ้ามันมีชีวิตและพยายามจะใช้ชีวิตขึ้นมา มันจะทำให้เราต้องออกไปป่าวประกาศทั่วละแวกบ้านเลยครับ ถ้าทุกคนอยากสร้างความฝันของตัวเองให้ใหญ่ขึ้น ทุกคนก็ต้องออกไปพูดคุยกับคนอื่น แต่ว่าทุกคนกลับผูกมัดตัวเองไว้กับคำว่าเหตุผลอยู่ครับ พอผูกมัดตัวเองไว้กับคำว่าเหตุผล ทุกคนเลยจะพูดเท่าที่ทุกคนสามารถประมาณได้ ทุกคนครับ มนุษย์เราเน่ะ มักจะคิดกันว่าต้องโน้มน้าวด้วยหลักการเหตุผลเท่านั้นจึงจะสำเร็จ แต่ว่ามนุษย์เรามันไม่ได้มีเหตุผลกันขนาดนั้นหรอกครับ ถ้าถามว่าหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าเรื่องที่ทุกคนไม่สามารถประมาณได้ สามารถเกิดขึ้นในอะโทมี่ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นอย่ามัวแต่ถามหาเหตุผลเลยครับ อย่าถามหาเหตุผลว่ากลายเป็น Imperial ได้ยังไงเลยครับ นึกภาพผังองค์กรไม่ออกด้วยซ้ำถ้างั้นเราต้องทำยังไง แล้วก็ต้องใช้หลักการครับ หลักการลำเลียงน้ำของพืชต้นเล็ก หรือหลักการลำเลียงน้ำของพืชที่สูง 100 เมตร มันก็เหมือนกันครับ น้ำมันถูกลำเลียงขึ้นไปได้ด้วยความดันออสโมซิส มันขึ้นอยู่กับว่าทุกคนพูดว่าฉันจะเป็น Imperial Master ที่หาเงินได้เดือนละ 3 ล้านทุกเดือน ออกไปบ่อยแค่ไหน นี่แหละครับคือวิธีเดียวที่ดีที่สุด ที่ทุกคนจะประสบความสำเร็จได้ รู้ไหมครับว่าคนที่ด้อยปัญญาที่สุดในธุรกิจ Network Marketing คือคนแบบไหน คือคนที่ซื้อตำแหน่งครับ ในประวัติศาสตร์ 60-70 ปีของธุรกิจ Network Marketing จนถึงตอนนี้ไม่มีใครประสบความสำเร็จจากการซื้อตำแหน่งเลย ดังนั้นบริษัทที่มีการซื้อตำแหน่งเกิดขึ้นจะล้มละลาย 100% ครับ ถ้ายังทำพฤติกรรมต่ำๆแบบนั้นถ้าได้เห็นประวัติศาสตร์แห่งความล้มเหลวแล้ว ก็ถือว่าโง่เขลาสิ้นดี คนพวกนั้นคือคนที่ไม่รู้ว่าความมีเกียรติของธุรกิจ Network Marketing คืออะไร เวลาเราห้ามไม่ให้ทำเรื่องพวกนั้น ก็มักจะมีคนฝ่าฝืนครับ พวกคนที่ฝ่าฝืนกฎ และคนที่ฝ่าฝืนกฎพวกนั้นก็มักจะมีข้ออ้างที่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ข้ออ้างที่ว่านั่นก็คือ ฉันทำแบบนั้นเพราะคนอื่นก็ทำครับ ทำเพราะสปอนเซอร์ชวน ทำเพราะ partner ชวน ฉันทำบ้างเพราะสายพี่น้องฉันก็ทำ เอาละเรามาลองยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ สมมุติว่ามีคนฝ่าสัญญาณไฟจราจร แล้วเดินข้ามทางม้าลายตอนไฟแดง และตำรวจก็จับตัวมาได้คนหนึ่ง คนคนนั้นก็จะพูดว่าคนอื่นก็ข้ามกันหมด ฉันเลยข้ามบ้าง ทำไมมาจับแต่ฉันล่ะ แค่เพราะมีโจรข้ามรั้วมาขโมยของเยอะ ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่คุณพูดว่าฉันขโมยบ้าง เพราะคนอื่นก็ขโมยจะกลายเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ชีวิตแบบนั้นไม่มีทางกลายเป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จได้หรอกนะครับ ดังนั้นแล้วทุกคนก็ควรจะยึดมั่นในกฎระเบียบเหมือนกับที่อะโทมี่บอกอยู่เสมอ แม้ว่าคนรอบข้างเราจะฝ่าฝืนกฎระเบียบ แต่ทุกคนก็ต้องคิดว่าจะรักษากฎระเบียบนั้นอย่างหนักแน่น และผู้ที่รับผิดชอบในการบอกเรื่องนี้กับ partner ของทุกคนให้ชัดเจน ก็คือ leader ผู้ยอดเยี่ยมนั่นเองครับ